ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โยคะบ้านสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะครูออยจะมาชวนออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราบริหาร core body นะคะ กลุ่มแกนกลางร่างกายของเรานะคะอ่าจะมีทั้งหมดอยู่สาม สามเซตสาม สามชุดสามท่านะคะ ที่หนึ่งเราประสานมือที่ที่ท้ายทอยแบบนี้นะคะ เราแยกเท้าห่างกันเท่ากับสะโพกค่ะ ใครที่หลงเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วตามมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีเสือไม่ต้องมีบล็อกนะคะอ่ามาตัวกับใจเลยค่ะ ยืนเท้าแน่นๆนะคะ เราจะยกขา ขวาก่อนเนาะ เนาะ อ่าทำแบบนี้นะคะ ดูดูครูครูอ่อนนะคะ สลับเนาะ ขวาก็แตะศอกซ้าย หนึ่ง สอง อย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ย นะ เราล็อกท้องช่วยนะ เอาเข่ามาแตะศอกแบบนี้ อย่างนี้เนาะ อ่ะ เกร็งท้องช่วยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะ ห้าสิบครั้งเนาะ ห้าสิบครั้งนี้เซตที่หนึ่งนะ นี่แบบที่หนึ่งนะ ต่อไปแบบที่สองเนี่ยเราจะอย่างนี้ เราจะอย่างนี้ ยืนในท่าตาดาสนะของเราเหมือนเดิม เราจะอย่างนี้เนาะ แล้วเราจะยกขาขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็ห้าสิบครั้งเช่นเดียวกันเนาะ นะ อย่างนี้ห้าสิบครั้งเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้คือท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สามเนี่ยเนาะ ท่าที่สามเนี่ยเราส่งมือไปข้างหน้าแบบนี้เนาะ เอาเท้า เอาเท้าขวาก่อนเนาะ ขวาเตะอย่างนี้ เนี่ยสลับอย่างเงี้ยห้าสิบครั้งเหมือนกัน เหมือนกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ห้าสิบครั้งเนาะ นะ ทวนนิดนึงนะคะ ก็มีแบบนี้หนึ่งเนาะ อันนี้ท่าที่หนึ่งนะ ท่าที่หนึ่งนะ ท่าที่สองทำแบบนี้เนาะ แล้วเอาเข่ามาเตะนี้ ห้าสิบครั้งเนาะ ท่าที่สามนี่อย่างนี้นะ อ่า อย่างนี้นะ <laughs> แบบนี้นะ โอเค วันนี้มาแบกแนวหน่อยนึงเนาะ อ่า เริ่มนะ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะ เดี๋ยวก่อนผู้ฝึก <laughs> ทีมงาน ทีมงานอย่าเพิ่งคึก <laughs> อย่าเพิ่งคึก เรา เราทำพร้อมกัน อ่า มาค่ะ ท่าที่หนึ่งประสานมือที่ท้ายทอย โคนนิ้วคอนเน็กติดกันเลย ลิฟต์สะดือหาแกนกลาง วางเท้าแน่นๆเลย ยกอกคลายไหล่ไว้ ใช้ขุมพลังที่หน้าท้องนะคะ เริ่มเข่าขวาก่อนนะคะ มาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้า ต่อไปนะคะ ยืนอย่างมั่นคง อย่างตาดาสนะเลย มือแบบนี้นะ มือแบบนี้ยกเข่าขึ้นมานะ เข่าขวาก่อนนะ หนึ่ง ตีเข่า สอง สาม สี่ ห้า หก แปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอ้ย ขยับขาเล็กน้อย ขยับขาเล็กน้อย หายใจเข้าลึกออกยาวเนาะ ต่อไปเป็นเซตสุดท้ายนะคะ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะเตะขาไปหามือเนาะ ห้าสิบครั้งเหมือนกันเนาะโอ้ทำได้ทุกที่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหลังตรงไว้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ห้าสิบ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สองครั้งสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออก และหายใจเข้า โอเคค่ะ ได้แรงเลยค่ะ สะบัดนิ้วมือนิ้วเท้านิดนึง เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ นะไว้วันหลังมาไลฟ์ให้ชมกันอีกนะคะ บริหารกายกลางของเราค่ะหน้าท้องของเรานะคะให้ลงเข้ามาเนาะไปดูย้อนหลังด้วยนะคะถ้า ถ้าไม่ทันตามดูย้อนหลังกันได้เลย <laughs> เหนื่อยเนาะเมื่อกี้เราไปโยคะที่ at home ออนไลน์ อันนึงเนาะโยคะที่มีสนับสนุนเนาะอันนี้นะคะเราสามารถชมกันได้เนาะไว้คราวหน้าเนาะคราวหน้าวันอังคารวัน
พี่เอฟขวดน้ำไปไว้ไหน เรื่องมาคนเรา
วันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีการออกกำลังกาย
ที่กลับมาไปนะ ที่กลับมา ไม่ได้เอามาหรือเปล่า
อ่าเล็กๆน้อยๆให้สนุกสนุกกันค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะกดรูปหัวใจ
เอากละ
รัวๆเข้ามาได้เลยค่ะเราจะมีการออกกำลังกายแบบคลิปเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะหลังจากที่เราออนไลน์ที่โยคะ
เอ๋ มองไปเลย
at home ที่โยคะกรุ๊ปแบบสนับสนุนแล้วเราจะมาฟรีและออกกำลังกายการอย่างสนุกสนุกที่นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะวันอาทิตย์ค่ะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ